สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
น้องค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่
พีชมินิไอบูม
นี่นะคะของอีลิค่ะ นี่นะคะน้องมุก
ใช่
จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้องมุก
ใช่
แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นรูปหัวใจนะคะ
อุ้ย
บอเชนนะคะก็จะเป็นสีทอง ตัวสกุชชี่ก็จะเป็นสีเหลืองมุกออกทองๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
นี่นะคะ แล้วก็จะเขียนว่าตรงนี้นะคะ จะเขียนว่าไอบลูมค่ะ
ค่ะ
ตรงรอบๆนะคะ ก็จะเป็นรูปดอกกุหลาบค่ะ
อุ้ยหอม
กลิ่นออกเลยใช่ไหมน้องมุกนี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเขียนว่า don't not eat นะคะแปลว่าห้ามกินค่ะ นี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยไหมคะน้องมุก
แกะกันเลยค่ะ
แกะกันเลยนะ แกะกันเลยน้องมุกตื่นเต้นมากเลยมินิพีชไอบูมของอีลิกค่ะน้องมุก
อยากบีบอยากบีบ
อย่าบีบ น่าจะ slow ใช่ไหม
นี่ ใช่
กลิ่นหอมเลยค่ะกลิ่นหอมมินิพีช
อุ้ยหอม
กลิ่นหอมเหมือนพีชใช่ไหม
เฮ้ย
เราอย่าเพิ่งแกะออกมาค่ะน้องมุกใจเย็นๆค่ะน้องมุก
นี่
นี่นะคะเราก็แกะออกมาแล้วค่ะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะนี่นะคะ
เย้
นี่ตัวสกุชชี่พี่หมิวเขาบีบก่อนได้ไหม
น้องขอบีบ
น้องมุกบีบ
นี่เดี๋ยวจะบีบให้ดู มาดูนะ
พี่เสียวแพ็กเกจมันฉีกมากเลย
หนึ่ งสองสาม
โอ้ slow อะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะจะเก็บเป็นคอลเลกชันค่ะ
กลิ่นก็หอมเหมือนสตรอเบอรี่เลย ต่อไปจ้าพี่หมิว
นี่ค่ะเลย กินวันพีชไอบูมมากกว่านะพี่ว่า นี่นะคะ อู้ slow มากๆเลยค่ะ soft ด้วยใช่ไหมน้องมุกขึ้นช้ามากเลยนี่นะคะ
ใช่ เย่
เป็นตัวด้านหลัง ของมันนะคะ นี่นะคะ slow มากๆเลยค่ะ นี่
ตามจริงน้องไม่อยากแกะหรอกเพราะว่ามันสวย
ใช่ น่ากินด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่กินไม่ได้ ดูสิ slow มากๆเลยพี่หมีนะคะก็จะแกะออกมาจากนี่นะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะแกะเพราะอยากแพ็กเกจมันจะนี่ใช่ไหมน้องมุก
เย่ น้องจะปิดตารอนะ
พี่หมีเสียวแพ็กเกจจังเลยอ่ะแพ็กเกจมันสวยมากเลยใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ได้แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะมาบีบอีกทีนะคะ
เหมือนของ Apple ไอบูมเลยเนาะน้องมุกเนาะอันเล็กๆอ่ะ
เหมือนแอปเปิ้ล เนี่ย
และยังไม่มีองุ่นเลยของไอบูมใช่ไหม
ใช่
แต่นี่มันเป็น มินิพีชอีลิกของอีลิกเลย
ใบบีบได้ไหม
ไหนมาพี่บีบให้
ใบอันเล็กมาก
นี่นะคะ slow มากๆเลยค่ะ แล้วก็นิ่มมากๆเลยใช่ไหมน้องมุก
ใช่
นิ่มมากเหมือนมัชเมลโล่เลย
สวยด้วย
นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นหัวของมันค่ะ จะมีใบใช่ไหมน้อง
ไหนคะดูหน่อย ก็บีบสโลว์นะคะ
น้องมุกไม่ใช่ไปแกะมันนะคะ นี่พี่หมิวนะคะก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันค่ะดูจะเก็บไว้ในเกมพี่หมิวคนเดียวเลย
เย้ โอ้โห อ้าวของน้องมุกด้วย
ก็ได้ค่ะเราจะแบ่งกันเล่นใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
ใช่เพราะมันน่ารักมากๆเลยรู้ไหม
ฮัลโหล
ไหนน้องมุกบีบสิ ดูน้องมุกบีบน้องมุกบีบไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่สกุชชี่ชิ้นนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะได้มาจากร้านชวาใช่ไหมคะน้องมุก
ใช
นี่นะคะร้านพี่กิฟต์นั่นเองนี่นะคะพี่กิฟต์ก็ใจดีมากๆเลย
่ เย้ แต่น้องมุกไม่รู้จักฟิกกี้บ้าง
น้องมุกไม่ค่อยได้นี่นะคะ นี่
นี่
สโลว์ไหม
สโลว์มาก
น้องมุกชอบมาเลยใช่ไหมคะ
ชอบ
ชอบมากเลยพี่หมีชอบชิ้นนี้กับชิ้นซาลาเปาบรรจูมากๆเพราะมันสโลว์เนาะ
ซาลาเปาบรรจูน้องมุกไม่ได้รีวิว
สำหรับวันนี้นะคะพี่หมีกับน้องมุกนะคะก็มารีวิวสกุชชี่มินิไอบูของอีลิกเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ยนี่นะคะคือตัวสกุชชี่ของเราค่ะ โอ้ นี่พี่ไอบูของความสโลว์
บ๊ายบาย